ครับสวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมนะครับที่ช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นนะครับ ตั้มเจ๊ณีนะครับ สาธุครับสาธุครับ
เดี๋ยวเอาข้าวใส่ไหนอะ
ครับเดี๋ยวมีในข้างหลังนะครับมารับข้าวนะครับสาธุครับ
เนี่ยบ้านเจ๊อยู่นี่กันเนี่ย
อะไรนะครับ
เนี่ยบ้านเจ๊อยู่นี่เอง
อ๋อมีอีกหลังเนาะครับผม นะครับใส่ ครับ สาธุสาธุครับวางได้เลยนะครับวางได้เลยครับ รับแล้ววางได้เลยนะครับ สาธุสาธุ ครับนี่ก็หลวงตาท่านก็เดิน นะครับออกจากวัดนาค่ายมา ได้หลายกิโลนะครับพี่น้อง แต่ก็เส้นนี้เป็นเส้น ชายทะเลนะครับ สำหรับบ้านพี่น้องเราก็จะมีเป็นช่วงๆไปนะครับ ก็มี โลกพี่น้อง ก็มีพี่น้องนะครับที่ รู้ข่าวว่าหลวงตาท่านจะธุดงค์เส้นนี้นะครับก็มารอกราบไหว้ขอพรหลวงตา นมหลวงตาให้เด็กนะพี่นะครับที่เหลือวางได้เลยนะครับ นมให้เด็กเลยนะครับนี่นมให้เด็กไปดื่มนะครับส่วนน้ำเดี๋ยวมีรถด้านหลังมารับนะครับ วางได้เลยนะพี่นะสาธุครับสาธุ นี่ครับท้องฟ้าพี่น้อง ท้องฟ้า มืดครึ้มนะครับ ครับตอนนี้ก็หลวงตาท่านกำลังจะผ่านคลองมะนาวนะครับ สาธุครับสาธุครับ วางได้เลยนะพี่นะ คลองมะนาวนะครับ น้ำนะครับ ไหลแรงมากนะครับพี่น้องญาติธรรมนะครับ ก็น่าจะไหลลงไปสู่ทะเลนะครับนี่ น่าจะไหลผ่านลงไป สู่ทะเลนะครับ สาธุสาธุครับนมให้คุณยายเลยเนอะ ให้คุณยายไปดื่มเลยนะครับ ครับริมทะเลนี้จะไม่ค่อยมีหมู่บ้านนะครับพี่น้อง สาธุสาธุครับ สาธุสาธุวางได้เลยนะครับวางได้เลยครับ ยกขึ้นพี่ สาธุสาธุครับ
เอาไปทำน้ำมนต์ได้เลยเข้าของเขา สิริมงคลแล้วเอาในบ้านเรา
ครับก็ในช่วงเช้านี้นะครับ หลวงตาท่านจะปลดทุกข์นะครับท่านจะขอแวะ ห้องน้ำนะครับพี่น้องบ้านหลังแรกนี้นะครับ หลวงตาท่านจะเข้าห้องน้ำนะครับพี่น้อง ก็ ขออนุโมทนาบุญนะครับกับเจ้าของบ้านด้วยนะครับ เจ้าของบ้าน
อันนี้ที่60ค่ะ จ้ะ อันเล็ก
บ้านเลขที่60นะพี่นะเจ้าของบ้าน
จ้ะ
ก็เป็นบุญวาสนานะครับที่หลวงตาท่านได้มาแวะครับก็ผ่านมา
แรกนะ วันนี้นะ
ละ
ค่ะดีใจมากเลย
ครับ <laughs>
แบบ
รู้สึกยังไงครับผม
เป็นบุญมาก
พี่น้องบอกว่าดีใจมากนะครับพี่น้องญาติธรรมทุกคนทุกท่านนะครับ
ให้ใครมา
ยามเช้าวันนี้นะครับ
ท่านว่าท่าน
พี่น้องบอกว่าวันนี้ บ้านเลขที่ท่านนะครับเลขที่60 นะครับ
ไม่ต้อง ว่าแม้แต่ นายกแต่ละจังหวัด มีหมดก็คือ ผ่านแต่ละที่เนาะ
ก็เป็นโอกาสดีของพี่น้องนะครับ
คือใครก็อยากให้หลวงตาเข้าไป นั่ง ในบ้าน
นี่ดีใจที่ท่านเปลี่ยนเส้นทางมาทางนี้นะตอนแรกหนูว่าจะไปทางนู้น
มาถ่ายรูปได้เลยเนี่ย
ตอนนี้หลวงตาท่านออกมาแล้วนะครับพี่น้อง ยกขึ้นด้วยพี่ยกน้ำขึ้นครับยกประเคนก่อนครับสาธุสาธุครับ
ยกประเคนเลยครับยกประเคนยกประเคนเลยครับอันนี้ก็ยกด้วยครับผม
สาธุสาธุ
เป็นบุญวาสนา
สาธุครับสาธุครับ
บ้านเลขที่เท่าไหร่แล้ว60อ่ะ บ้านเลขที่60นะครับของวันนี้นะครับ
ครับก็น่าอนุโมทนาบุญนะครับกับ เจ้าของบ้านท่านนะครับ ท่านบอกว่าดีใจมากนะครับ ที่หลวงตาท่านเปลี่ยน มาธุดงค์เส้นทางเส้นนี้นะครับ <laughs> กำลังมาครับหลวงตา ครูบาไก่กำลังมาครับ <laughs> นิมนต์ครับครูบา <laughs> โอ้ลมแรง โอ้ ลมแรงมากพี่น้องลมแรงมากครับ โอ้ บอกพี่น้องญาติธรรมนะครับว่าลมแรงมากๆเลยครับ โอ้ จับโทรศัพท์เกือบไม่อยู่ครับพี่น้อง
วางได้เลยครับพี่ครับวางได้เลยเนาะ
สาธุสาธุครับ
ครับ ตอนนี้ไลฟ์สดที่ช่องจาก ที่บ้าน เราท่าน ขับไปเดินโชว์ ข้างหน้าไปทางอำเภอ
เมื่อกี้ลมแรงมากๆเลยนะครับ ครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืม กดติดตามนะครับ และกดกระดิ่งไว้ เพื่อรับชมนะครับคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับ
เรื่องทางฝั่งอะไร
สำหรับคลิปนี้ เอาพี่ไก่ พี่ไก่ออกไม่ได้ <laughs> หนามเลยพี่ไก่หนามเลยแมว
หนามาเดียวเนี่ย
เอาได้ออกได้ยัง โอ้ สุดยอดดีได้บุญเยอะพี่ไก่ยื่นบุญเยอะ ครับพี่ไก่ได้ไอ ไม่พี่ไก่ไม่รู้ว่าเป็นต้นหนามเล็บแมวนะครับพี่ไก่ไปหักหนามออกให้หลวงตานะครับ ปรากฏว่าตัวเองไปติดที่หนามนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ